สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะมาพบกับสาวสกลคนใจดีแล้วค่ะ ปีนี้ค่ะ โอ้ยข่อยเพิ่งไปเก็บมาเฮ็ดกระเทาปะพ่อฝนตกเนาะเออแต่ก็ได้เยอะค่ะ ของปีแรกนะคะเฮ็ดเพิ่งล้วนๆอันนี้จ้ะเฮ็ดเพิ่งหวานจ้ะแล้วก็มีเฮ็ดเพิ่งแม่หมดปนน้ำสองดอก นอกจากนั้นก็เห็ดเพิ่งหวานหมดนะคะ ดูสวยงามอันนี้เห็ดแดงจ้าพี่น้องเจ้าขาแซ่บๆเลยมื้อนี้ อืมก็สิได้แกงก็สิได้แกงไอ้กินปีนี้ล่ะ ปีแรกแหกมานจ้ะพี่น้องโอ้ยอ่อนซนเห็ดแล้วก็มีเห็ดนี่เห็ดอันนี้ค่อยเรียกว่าเห็ดไข่เด้อเห็ดเหลืองๆอันนี้นะเออมันสิออกเป็นหมู่จ้ะออกเป็นหมู่ออกเป็นหมู่มันกำลังอ้ออืมแต่อันนี้สิเซอร์ส่องแข็งไว้จ้ะไว้ไอ้นึ่งกินกับไอ้ตำมะโถจ้ะแต่ว่าวันนี้จะแกงเห็ดผึ้งนะเจ้าค่ะพี่น้องอุ้ยอ่อนซ้อนคักจ้ะนั่นแหละสิแกงค่ะ ปีแรกแหกมานเด้อจ้ะพี่น้องเจ้าขาอืมนั่นแหละจ้ะนี่ก็ดงพริกค่อย อันนี้ต้นกระถินจ้ะว่าสิอ้อมากับบ่อ้อเออโอ้ยผู้อื่นปุ๊ละอ้อมาได้อยู่อังกฤษก็ได้จ้ะนี่พริกสิตัดเบอร์ทิมแล้วมื้อนี้จ้ะดูพริกข่อยปลูกเองนะคะ เอาเม็ดไว้ปีกายดิ <coughs> โอ้ยคิวมีนี่จ้ะสิเก็บพริกนี่แหละ แกงเสือเฮ็ด แล้วก็มีต้นมะระด้วยนะคะ ต้นมะระเพื่อนสาวเอามาให้จ้ะอ่อนซอนค่อยก็สิเอาเบิร์นมะระน้ำหมูนี้แหละแต่ว่าในตู้เย็นก็มีอยู่เสะส่องแข็งไว้จ้ะพี่น้องดูสวยงามอลังการจ้ะพี่โนดพี่น้องคือเก่าเด้อจ้ะมามานี่สวยงามจ้ะฝนกระตกค่ะพี่น้องอืมนั่นแหละฝนตกฝนลิ้น ดูต้นโหระพาข่อยก็ได้เออสวยงามอลังการจ้ะพอได้เก็บพอได้กินอยู่จ้ะพริกก็สิเก็บน้ำหมูนี้ล่ะ อืมนั่นแหละ แกงใส่เบอร์มะละนำมีพระอีตูด้วยโอ้ยแสบแสบจ้ะพี่น้องเจ้าค่ะมื้อนี้ล่ะสิแกงแบบแสบเนาะอืมมามาเบิ่งเฮ็ดโตบัดนี้อืมโอ้ยงามคักจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิได้แกงสู่พี่น้องกินเนาะจ้ะโอเคเนาะจ้ะพี่น้องอืมคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ล่ะขอบคุณทุกกำลังเจอเด้อจ้าสาวสกลคนใจดีแพงพี่น้องเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยงามงามเนาะจ้ะดอกสวยๆแกงสูตรน้ำโกโก้จ้ะมีข้าวเหนียวด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า